สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ โอ้โห นี่ระหว่างทางกลับบ้านครับ ระหว่างทางกลับบ้าน หลังจากที่ ทีม ป๋าเกษมนะครับรถเครน50 ตัน ยุติภารกิจกู้เรือครับฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ครับผ่านมาเจอพอดี ลำนี้ลำใหญ่มหึมาเลยครับ โอ้โห ใหญ่มากๆ กู้ขึ้นมา พ้นจากน้ำแล้วครับ ใหญ่จริงๆ ลำนี้มหึมาเลยครับ โดยการกู้ของ นี่ครับ เครน50 ตันคันนี้ และข่าวบอกว่ามี รถแมคโคร2 คันนะครับนั่นก็คือ นี่ครับ แคทคันหนึ่งซันนี่คันหนึ่ง เพลงไหนก็ป๋า
ฮะ
ยุติเราทีนี้
ยุติเมื่อคือว่าเมื่อรถมันมีงานจะไปทำงานให้ขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรือเจ้าของ แล้ววันหลังถึงมาขึ้นอีก
อ๋อ พรุ่งนี้จะมาเอาขึ้นอีก
พรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปตั้ง tower crane อยู่ แกให้ไปตั้ง tower crane เอาแกรับงานไว้เนาะ
ครับ
เป็นมันลืน
อ๋อวันต่อไปถึงจะยกขึ้นมาอีก
ครับ
จะเอาไปวางไปไหนนี่
จะวางไว้ลายนี้ครับ
วางแนวนี้เลย
ครับ
เหลือ2 แผ่นเดี๋ยววันเอาขึ้นอีกผมจะมาใหม่
ครับ
เดี๋ยวจะดูที่บ้านอีกมัน
ครับ
น่าจะเหลือโอ้มาไม่ทันแสดงว่ายุติเมื่อกี้นี่เอง
เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้แล้วเพราะว่ามันขึ้นมามัน จังหวะมันต้องน้ำอยู่ในเรือมันเยอะไง
ครับอันนี้น้ำไหลออกอยู่ใช่ไหมนี่
ตอนนี้กำลังไหลออกอยู่
จมโดนละติป๋า
มันไม่จมแต่ว่ามันน้ำมันเรือมันเป็นเรือรั่วไง
อ๋อจะเอาขึ้นมาซ่อม
เอาขึ้นมาซ่อม
ก็คือเปลี่ยนท้อง
ครับ เพราะว่าตัวใหม่เพิ่งลงเมื่อวานนี้เอาตัวนี้ขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งของทีมงานก่อน ฝั่งนี้เขาสำเร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่ 100% สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนหนาขึ้นมาทางนี้เหรอคนหนา
ฮะ
ขึ้นมาทางนี้
ป๋าเกษมเราบอก
โอ้โห
ทางนั้นเขายุติพอดี
เกษมก็หยุดคือกันตัวนั้น
แมนครับ ถ้าเกิด เอาเลยครับถ้าเกิดเราปติดลมผมได้มาเร็วกว่านี้อยู่
ถ้าคุณมันขึ้นได้บ่
เพราะเขาหยุดแล้วปุ๊บ
เขาขึ้นได้หรือเปล่าครับ
บ่ได้
บ่ได้มันไหลลงไปขึ้น
บ่ติงมันไหลลงไปคือเขา
ใครตัวแมคโครกับรถเข็นบ่ลงไปอยู่ในน้ำน้ำ
มันหลากลบเลยบ่
แมนครับไหลลงไปเลยแล้วไปหอดขี้ดินจะคอยอยู่
60 คิว
ไอ้ลำนี่มันหนักเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ 70 กว่า
จักตันเนี่ย
80อ่ะ
บอกว่าเป็นรอย
ประมาณนี้
เฉพาะเด็กนะแต่ว่ายังไม่รวมน้ำรวมทราย
ครับ
100
โอ้
ออกแถวเอาหมด
ป่านนี้รถเข็นมาไปเฮ็ดได้นี่
บอกขับได้รถเที่ยเนาะ
ผ่านแล้ว
เราจับคนตัวนะแต่ลงมาเลยมันไม่ได้มันไม่ได้
ก็ยังบอกอยู่ค่อยมันบ่ใช่ปัญหาเดี๋ยวค่อยเอาไปให้เขาเขาสิเฮ็ดบ่
วันพรุ่งนี้หยุดแล้วก็วันมะรืนมากู้ต่อ
ยังครับยัง
ยั่งบ่
เจะไปอยู่งานอยู่ปาติ๋วก่อน
ลูกพี่เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ก็ได้
ได้
เดี๋ยวผมจะโทรบอกให้มาแต่เช้าห่อข้าว
<laughs> คือ
ห่อข้าวห่อน้ำมาเลย คือเราเจ้า
เดี๋ยวจัดแบบเอาแบบนิ่งๆเลย
ฟ้าลองเล่าให้ฟังดิตอนเอาขึ้นมาอยู่ท่านี้ทำยังไงบ้าง รถเคนพยุงบ่
ก็รถเครนจอดอยู่นี่แล้วก็แมคโครดึงด้วย
อยู่ท่านี้ใช่ไหมเคน
ครับ อยู่ท่านี้แหละแมคโครอีกแล้วก็แมคโครดึงด้วยเครนดึงด้วย
แมคโครสองคันบ่
ครับ
บอกเพื่อน
โอ้
เมื่อนั้นเสียรถเข็นมาสองคัน
วันที่จะมาดึงขึ้น
วันที่จะมาเอาขึ้นอ่ะมันแมคโครมันดึงก็มันจะสลิงมันจะขาดเยอะถ้าเอาเครนมาสองคันอ่ะมันจะไม่เป็นไร
ครับ
สลิงขาด8 เส้น
สลิงขาด8 เส้นเลยครับ
คือเรือยังไม่ได้จม
เรือ
จะยกมาเปลี่ยนท้อง
ครับเรือนี่ไม่ได้จมแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆอาจจะจมอยู่
เหมือนของผู้ใหญ่เฮงใช่ไหม
ครับถ้าปล่อยไว้นานก็เหมือนของพ่อใหญ่เฮงอ่ะ
โอ้ยหลายที่บ้านแต่ผมว่า
ลำนี้ใหญ่กว่าของผู้ใหญ่เฮงใช่ไหมครับ
พอๆกัน
ผมดูแล้วเหมือนมันจะใหญ่กว่า
พอๆกันแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่ามันผมก็ว่าจะใหญ่กว่าอยู่เพราะว่ามันแต่ว่ามันมีทรายพวกอะไรอยู่ในนั้นเยอะอยู่
ครับ
มอเตอร์ที่สองกันเลย
ตัวนั้นก็พอๆกันแต่ว่า
แคบน่าจะ120 คิวกัน
แต่เขาว่ามันแคบ
เท่านั้นตั้งเมตรขนาด30
33
35.50เอาตลับเมตรดึงเลยตอนดึงขึ้นมาแล้ว
30 กว่านี่35
นาสีซ้ำกันเนาะสันเนาะ
แต่ตัวลงไปนั่น300 กว่ากิโลนั่นไป
ว่านผมเบิ่งเอาลง
เมื่อวานนี้ลงลำนึง
บ่หูแล้ว
ลำใหญ่
ลำใหญ่ใหญ่กว่านี้
กันว่าหนาว่าอยู่
<laughs>
เจ้
เมื่อวานจอดอยู่นี่ก็เอา
ครับ โอ้เสียดายเนาะมาไม่ทัน
เอาเบอร์ไว้เลยครับเบอร์ไว้แล้วมันได้
นี่เอาเบอร์ให้แกผมไปก็ได้นี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยาผมโทร
ไว้ป้ากันนะครับป้าหนึ่ง
คนดูคลิปเลยไม่ได้เห็นปฏิบัติการมันๆเลย โอ้เสียดาย
มันเห็นมันหัวหล่อครับ
เนาะ มันจะได้เห็นหลากหลายเนาะทีมนั้นดึงอย่างนี้ทีมนี้ดึงอย่างนั้น
โอ้เห็นแต่กินได้ทั่วหนึ่งทั่วหนึ่งเนาะปอดล่าสีเลยครับปอดรถสีเหล็กแต่แม่นี่
มานี่ตั้งแต่เช้าครับ
โอ้ป๋า
แต่ว่าฝั่งนั้นกว่าจะได้ดึงนี่ก็ล่อไปเที่ยงแล้วฝั่งนั้นนะ
หัวหน้าพรไฟจะขอเบอร์เพิ่นไว้แน่เวลาไปกู้มันได้กระโทรบอกเพิ่น
แม่นครับ แล้วก็
รถเคียนเฮาสิได้มีชื่อมีเสียง
อุปสรรคหลายทางนั้น มืดแล้วครับ เมื่อกี้ก็ลาทีมงานแล้วเดี๋ยวจะมาใหม่วันที่เขาเตรียมตัวจะยกขึ้นนะครับ ใหญ่มากๆ ขนาด เท่าๆกันกับลำที่กู้ขึ้นนะครับของผู้ใหญ่เฮงเลยลำนี้ ท้ายเรือนี่อยู่ติดกับน้ำเลย นะครับซึ่งก็มืดแล้ว มองไม่เห็น รถแมคโครซานนี่2 คันนะครับ สอบถามทีมงานแล้ว ซานนี่2 คัน แล้วก็รถเครน1 คันนะครับ ร่องรอยสลิงขาด เกลื่อนไปหมดเลยครับ ทีมงานบอกว่าถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่ ทั้งได้ดูการเอาเรือลงนะครับเรือลำใหม่ลงน้ำ ได้ดูการกู้เรือลำนี้ขึ้นมาโอ้ เสียดายครับเสียดาย นี่แหละครับคือป้ายทางเข้านะครับป.สรียาท่าทรายนะครับมีเบอร์โทรติดต่อด้วยครับ045 682 377นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ096 216 1114นะครับป.
สลี
สริยาท่าทราย นะครับ
<laughs> คนนี้จะว่าอ่านยากแท้โอ้ย
นี่คือภารกิจกู้เรือของทีมงานนะครับ ตามที่คุยกันหลังไมค์นะครับ ช่วงหยุด ภาพไปนะครับตอนที่ยืนพูดคุยกับทีมงานเนี่ย ทีมงานบอกว่าถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จะได้ดูการกู้เรือ ทั้ง เอาเรือลงน้ำลำใหม่แล้วก็การกู้ขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเอาลงน้ำลำใหม่เนี่ย มันแล้วก็ดุเดือด กว่ากู้ขึ้นอีกนะครับโอ้เสียดายมากๆไม่เป็นไรครับเราไม่มีสายข่าว ป๋าเกษมนะครับเป็นคน บอกมาบอกว่ามีการกู้อีกหนึ่งลำเหมือนกัน ก็เลยแวะเข้าไปดู ก็ต้องขอบคุณมากครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นทีมงานนะครับเห็นรอยยิ้มของทีมงานหลังจาก ความสำเร็จจบ นะครับ สู้ๆครับ เดี๋ยววันไหนเขาจะดึงขึ้นอีก นะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้ว ให้ทีมงานเนี่ยโทรหาโทรบอก นะครับว่า ปฏิบัติการจะเริ่มอีกวันไหน เราจะกลับมาเจอกันอีกนะครับ
ปาด 110 คน
สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียง